สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ พีนัทบัตเตอร์หรือต้นเนยถั่ว มัมบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียน แล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่ อย่างเงี้ย เขามีสารต้านมะเร็งสูงดี พาเก็บก่อนนะ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เดี๋ยวพาทยอยเก็บละเขาก็ยังติดดอก ออกผลให้อยู่ใน อุ้ยเป็นตางามคัก เดี๋ยวเราก็จะ คือเนี่ยอย่างเงี้ย แกะแล้วไปเพาะ ฝังดินไว้เดี๋ยวก็งอก เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอก ไปฝังนู้นไปฝังนู้นนู่นนู่นนู่น ดูสิ ว่าจะเก็บแบบไม่อัดคลิปนะ ไหนๆก็ไหนๆละอัดซะหน่อย อ่ะวางว้าย เป็นยังไงล่ะจ๊ะ วางไม่ดี เอ้า นี่อร่อยดี เม็ดเขาจะมัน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 นะ โอ้ยดูสิเนี่ย อันนี้เป็นกิ่งต้นนี้คือกิ่งที่ตัดปักชำนะเนี่ย เป็นกิ่งที่ตัดปักชำ ตัดจากต้นแม่เขาเนี่ย ต้นแม่เขาเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยต้นแม่ กินอร่อยดี น้องหนวดให้มา ให้เมล็ดมานะ เขาให้เป็นเมล็ดพันธุ์มานะ นี่ ให้เป็นเมล็ดพันธุ์มา แล้วเราก็เอามาเพาะ พอเพาะได้เราก็ ขยายพันธุ์ ส่วนมากจะเป็นกิ่งปักชำ เนี่ยกิ่งเงี้ยตัดใต้ข้อไป ตัดใต้ข้อแล้วก็ปักทิ่มๆเลย ไม่ติดปักใหม่ ได้ค่ะ มือเดียว มือเดียว ฮึบ อ้าวฮึบ อุ้ยตาย <laughs> นี่ ไหนๆก็ไหนๆนะ จริงๆว่าจะเก็บแบบไม่อัดคลิปด้วยนะ เดี๋ยว อัดดีกว่า เดี๋ยวเอาขึ้นปกคลิป อึ๊บ นี่ มีอีก นู่นน่ะ แล้วก็มีที่กำลัง เนี่ย อันเนี้ย เขียวๆอย่างนี้ก็อร่อย กินแบบอร่อยมากเลย โอ้โห ขอ ปีไหนสิ เดี๋ยวกัน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยเยอะเลย นะเยอะว่ะ เยอะไหมเยอะ เราถ่ายมือเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บก่อน อร่อยอร่อย เคยเห็นบางบ้านดกดกแต่เขาสูงนะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะสูง โอ้ เป็นตาแซบเป็นตาสัง นี่ใครสนใจ ติดต่อซื้อต้นไม้ไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะทุกคน สองตายายนี่เขาขยันขยัน อ่ะนี่ยังมีอีกลูกหนึ่ง นี่ก่อน วางก่อนวางก่อนวางก่อนนะวางก่อนนะ มันหลบอยู่ตรงนี้เอง มีอีกปะ ดูใต้ๆหน่อยสิ นี่ กิ่งเนี่ยแหละต้นนี้แหละเป็นกิ่งปักชำอันนี้ก็กิ่งปักชำเหมือนกันเพิ่งจะตัดแต่งไป หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยถ้าเกิดเราแบบเคืองตานะ รู้สึกเคืองตาเราก็จะหยุดพักเลย เราก็ไม่ได้ลงคลิป พักสายตามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดวงตา ไปละ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นปกคลิปก่อน แค่นี้นะ